เอาไปบอกเกียงไว้นี่เลย
แล้วแต่มึงเหรอบ่เล่นก็ได้
ไอ้ดีจะขายหน้าเลย ตอนนี้เป็นการทำงานนะคะผมเครื่องสีข้าวโดยใช้ระบบเครื่องคูโบต้านะคะผม ตัวนี้เครื่องขนาดหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะก็คือสิบสองแรงม้านั่นเองนะคะผม มาพร้อมกับชุดเกียร์ของโตโยต้านะฮะ อ่า ข้อดีของการมีชุดเกียร์นะคะผมกรณีที่เราสีข้าวมีการปรับยางนะคะหรือบีบบี้ขัดนะคะผมในส่วนของตัวรอบยังคงที่ครับตัวเครื่องก็จะ เร่งเครื่องขึ้นนะครับเสียงก็จะดังขึ้นแต่ตัวรอบจะเท่าเดิมนะครับผม เดี๋ยวพาไปชมการสีข้าวกันนะครับ นี่เราติดตั้งกับโรงสีข้าวขนาดหนึ่งลูกหินนะครับผม เค เค ซี ศูนย์หนึ่ง ยี่สิบสี่นิ้วนะครับผมหินเดียวสีข้าวรอบเดียวนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราไปดูกันครับผม ดูข้าวไหลกันครับ อ่า อันนี้เป็นข้าวที่หนึ่งนะครับผมตอนนี้จะเป็นข้าวที่หนึ่ง ครับก็จะคัดข้าวอยู่ประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือข้าวที่หนึ่ง ส่วนตัวนี้จะเป็น ข้าวครึ่งค่อนนะครับผม ด้านในจะเป็นปลายข้าวครับ ปลายข้าว และ signature ของเรานะครับผมก็คือตัวนี้เลยครับผม อ่า สามารถปรับแรงลมได้ครับกรณีที่มีแกลบปนมากับข้าวสารนะครับผมมีแกลบปนมากับข้าวสารเราก็เพิ่มแรงลมตรงนี้ขึ้นไป นะครับแต่ถ้าเราเพิ่มแรงลมมากๆนะครับ ข้าวก็จะออกหลังนะครับผมเพราะฉะนั้นเราก็ปรับให้พอดีตรงนี้เราสามารถปรับได้นะไม่ต้องไปยุ่งกับหน้าซิกแซกเลยนะครับผม
อะไรเนี่ย
ครับ อ่านี่เป็นลำนะครับ
ก็ไปหาหา
ลำที่ได้จะเป็นลำรวมนะครับผม นี่ลำที่ได้จะเป็นลำรวม ครับก็ไม่ถือว่าแก่เกินไปนะครับผม
ตายเลยเห็นว่า โลกแล้ว เอามาเทเทนี่เลยเท
มาพร้อมกับชุดครอบสายพานนะคะ ตัวนี้ก็จะป้องกันอันตรายนะครับกรณีที่
เออ
อย่างเราเอาถุงกระสอบมาสวมนะถ้าไม่มีภาชนะรองเนี่ยก็ช่วยป้องกันอันตรายจากสายพานได้นะครับผม ท่อแกบขนาด สองเมตรนะฮะนี่ให้ดูชุดเกียร์อีกครั้งหนึ่งครับนี้คูโบต้าขนาดสิบสองแรงม้านะครับชุดเกียร์โตโยต้านะครับตัวนี้เดินเครื่องอยู่ที่เกียร์สี่นะฮะ อ่า นี่ครับ ก็ไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำ หรับคนที่อยากจะมีเครื่องสีข้าวนะคะผมแต่ว่า มีข้อจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของระบบไฟฟ้านะคะผมค่ะ ก็ถ้ามีปัญหานะคะผมก็ลองเอา ตัวนี้ไปเป็น ตัวช่วยตัวเลือกอีกหนึ่งตัวนะคะกรณีที่ไฟไม่พอนะคะก็ลองใช้เซตนี้ดูครับคูโบต้านะคะผม อ่า สำหรับตัวเครื่องเครื่องสีข้าวนะคะผมจะอยู่ที่ราคา แปดหมื่นห้าพัน บาทนะครับราคานี้คือราคามอเตอร์นะครับผม ส่วนชุด เกียร์นะครับผม กับคูโบต้านี้ลูกค้าอาจจะต้องคูโบต้าลูกค้าอาจจะต้องหามาเองนะครับแต่ถ้าให้เราหาให้ก็ อาจจะเป็นเครื่องมือสองนะคะผมก็ดูสภาพ ดูราคาก็จะแปรไปตามสภาพของเครื่องนั่นเองนะครับแต่ถ้าลูกค้ามีเครื่องอยู่แล้วนะคะผม เราก็ทำแค่ชุดเกียร์กับแท่นไปให้นะครับราคาก็อยู่ประมาณ สามหมื่น บาทครับใครที่กำลังมองหาเครื่องสีข้าวนะครับแต่ว่ามีปัญหาเรื่องระบบไฟฟ้าฝากชุดนี้ไว้ด้วยครับร้านเกียรติการช่างชัยภูมินะครับผม สนใจโทรเข้ามาสอบถามครับศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง เจ็ด สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ แปด ห้า เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ เก้า เก้า หก และ ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด แปด แปด ครับ อ่า นะในส่วนช่องทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยครับเกียรติการช่างชัยภูมินะครับ Facebook ก็เกียรติการช่างชัยภูมิพิมพ์ชื่อนี้เข้าไปนะครับรับรองมีผลงานให้ทุกท่านได้รับชมมากมายนะครับ วันนี้ก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นที่ไหนจะไปสีไปส่งเครื่องสีข้าวที่ไหนฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเกียรติการช่างชัยภูมิครับชื่อนี้ไม่มีผิดหวังแน่นอนฝากไว้ด้วยนะครับ